It is a duty that lights our way. I'm forever in training, honing my body to become the ultimate weapon, surrendering my life to the path of a hero. But I have sometimes stumbled. The darkness is unrelenting. It hides in every corner and misses no opportunity to spread. It delights in our failures. So we meet it again and again. What is a hero? It is anyone who falls and gets back up, ready to fall again. Because even the smallest flame can drive back the shadows. And you will be waiting a long time for my light to fade.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เกม Marvel Contest of Champion นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Mr. Negative นะครับ สำหรับ Mr. Negative ก็จะเป็นตัวที่ดีมากนะครับ แต่รายละเอียดจะเยอะอยู่นะครับ มันสามารถเคาน์เตอร์พวก node ต่างๆ ได้ดีแล้วเคาน์เตอร์ตัวที่ทำให้ติด debuff เสื่อมถอยได้ดีเลยนะครับ อย่างเช่นโมโจ อย่างเช่นดอมานบูนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ถ้าสมมติว่า dupe นะครับ เมื่อใดก็ตามที่ถูกเอฟเฟกต์ขจัดพลังนะครับ หรือเพลี่ยงพล้ำนี่ครับ หรือผนึกแห่งชะตากรรมถูกขัดขวางโดยการต้านทานของ Mr. Negative นะครับ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดน damage นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าติด debuff ลบ buff อะครับ คือ debuff เพลี่ยงพล้ำจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดน damage แล้วเมื่อ Mr. Negative โดน debuff เสื่อมถอยจะฟื้นฟูแทนนะครับ และพลังงานแสงสว่าง จะทำให้ต้านทานพลังงานนะครับ แล้วสำหรับพลังงานความมืดก็สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ ทุกวินาทีที่ศัตรูโดน debuff นะครับ ไม่ว่า debuff อะไรก็ตาม คล้ายๆวอยนะครับ แต่วอยจะโดนตลอดเวลา แต่นี่คือขึ้นอยู่กับพลังงานความมืดของ Mr. Negative นะครับ ก็ Mr. Negative ก็ ป้องกัน debuff ขจัดพลังเพลี่ยงพล้ำนะครับ ก็คือ debuff เพลี่ยงพล้ำก็จะเป็น รูปที่เป็นกากบาทนะครับ จะพวก Symbiote Supreme จะมีนะครับ แล้วความรุนแรงของ debuff เสื่อมถอยก็จะลดลง 40% ต่อ debuff แต่ละอันที่ไม่ซ้ำกันที่ศัตรูได้รับนะครับ และเมื่อหลบหลีก Mr. Negative จะสวนกลับสร้างความเสียหายทางกายภาพ และมอบพลังให้ศัตรูเทียบเท่ากับการโจมตีปานกลางนะครับ และเมื่อโจมตีแรง ก็จะได้ buff พิโรธด้วยนะครับ สำหรับฮิตแรก แล้วถ้าชาร์จโจมตีแรง จะลบ buff แสงสว่าง 1 อันนะครับ แล้วก็ จะทำให้ Mr. Negative ก็ขนาด ชาร์จโจมตีแรงนะครับ หากมี buff แสงสว่างนะครับ 1 อันหรือมากกว่าก็จะทำให้ Mr. Negative หลบได้นะครับ ก็เมื่อแชมเปี้ยน คนใดคนหนึ่งใช้การป้องกันถูกจังหวะ ต่อเป็นเราหรือว่าฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ ที่ป้องกันถูกจังหวะ ก็จะได้ buff พลังงานแสงสว่างนะครับ และถ้า Mr. Negative กระโดดถอยหลัง ก็จะ ลบ buff ของตัวเอง และจะเพิ่ม buff แสงสว่างนะครับ แล้วถ้า buff แสงสว่างครบ 10 อัน ก็จะหมดเวลาภายใน 6 วินาทีนะครับ เราควรรีบเปลี่ยน buff แสงสว่างเป็น buff พลังงานแห่งความมืดนะครับ โดยการ ชาร์จตีแรงนะครับ ชาร์จตีแรงค้างไว้แล้ว ให้ศัตรูมาตีนะครับ แล้ว Mr. Negative จะหลบ เราจะเปลี่ยน buff แสงสว่างเป็น buff พลังงานความมืดนะครับ ก็หาก Mr. Negative ใช้การหลบหลีกหรือถูกทำให้ล้มลง พลังงานแสงสว่างทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานความมืดนะครับ พลังงานความมืดจะคงอยู่เรื่อยๆ จนกว่าสะสมครบถึง 10 อัน หลังจากนั้นจำนวนสะสมทั้งหมด จะหมดเวลาใน 16 วินาทีนะครับ เมื่อโดน debuff โอลหม่าน ก็คือจะเป็น debuff ที่เป็นรูปอะไรเอ่ยครับ จะทำให้พลังงานความมืดหายไปนะครับ และไม่สามารถ ได้พลังงานความมืดก็คือหลีกเลี่ยง node ที่มันมี debuff โอลหม่านนะครับ ก็แต่ละครั้งที่ ได้รับ พลังงานความมืดจะทำให้ debuff Delirium ที่ คงอยู่เป็นเวลา 0.8 วินาทีต่อพลังงาน แสงสว่างที่ถูกเปลี่ยนไป ก็คือ debuff Delirium ก็คือ debuff Invert นะครับ คือการที่เรา dash ซ้ายจะไปขวา dash ขวาจะไปซ้ายนะครับ Invert Movement หรือเปล่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้มันรายละเอียดมันเยอะนะ ถ้าเกิดว่า คือผมก็ต้องอ่านให้ฟัง ถ้าเกิดว่า ผมก็จำได้ไม่หมดนะครับ ผมเลยอ่านให้ฟังแต่ ผมก็พอรู้วิธีเล่นแล้วครับตัวนี้ เมื่อเปิดใช้งานจะได้รับป้อมปราการติดตัว 30 วินาที ก็คือเพิ่ม ความชำนาญในการป้องกันนะครับ ต่อพลังแสงสว่าง หลังจากนั้น จะแปลงพลังงานแสงสว่างทั้งหมดเป็นพลังงานความมืดนะครับ ก็คือจะมี 2 วิธีที่ เปลี่ยนพลังงานแสงสว่างเป็นความมืด คือใช้ท่า1กับ ชาร์จตีแรงให้ศัตรูมาตีนะครับ และที่สุดท้ายจะทำให้เกิด debuff ลดพละกำลัง ลดอัตราความเสียหายจากคีย์ของศัตรูนะครับ และถ้าไม้ตาย2จะสร้าง debuff หยุดชะงักนะครับ ก็คือ debuff นี้ จะมีความรุนแรง 80% อยู่ 20 วินาทีนะครับ ถือว่านานมาก ก็ลด อัตราการเพิ่มพลังท่าไม้ตาย แล้วก็ ลด อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ และจะทำให้เกิด debuff หยุดชะงัก เมื่อฮิตที่2นะครับ แต่ต้องมีพลังงานความมืด 10 อันขึ้นไปนะครับ ทำงานอยู่ แล้วฮิตที่3ของการโจมตีท่าไม้ตาย2นะครับ จะทำให้เกิด debuff เสื่อมถอย เป็นเวลา 10 วินาที และที่สุดท้ายจะใช้พลังงานความมืดทั้งหมดที่เรามีนะครับ ทำให้เกิด debuff เสื่อมถอย 1 อันต่อ debuff เสื่อมถอยนะครับ แล้วถ้าไม้ตาย3จะทำให้เกิด debuff invert นะครับ invert movement นะครับ Delirium แล้วใช้พลังงานแสงสว่างทั้งหมดแต่ละอันฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเอง แล้วก็ พลังงานความมืดก็จะทำให้ ศัตรูโดนความเสียหายแทนครับ ตามจำนวนเลย ท่า3ก็เหมือนล้างทุกอย่าง โอเคครับ ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับสำหรับตัว Mr. Negative อันนี้ผมเปิดดูอยู่ว่า สำหรับตัว Negative Mr. Negative ผมมี 6 ดาวแล้วแต่มันไม่ได้ dupe นะครับ ผมก็เลยจะเล่น Mr. Negative 5 ดาวนะครับ แต่ผมจะอัพไม่เต็มนะครับ เพราะว่า อัพตัวละคร อัพ แชมเปี้ยนไม่เต็มนะ เพราะว่าผมจะตีฝั่งตรงข้ามที่ เวลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมหาตีไม่ได้นะครับ หาตัวที่มี debuff เสื่อมถอยตีไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีนี้เอา เพราะจะให้ดูว่า debuff เสื่อมถอยมันจะ ทำให้ Mr. Negative เพิ่มพลัง ชีวิตได้นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าศัตรูติด debuff ก็จะทำให้ เพิ่มพลังชีวิตมากกว่าเดิมอีกนะครับ นี่ครับ คือผมจะใช้ท่าหนึ่งให้ดู นี่ครับ ก็จะเปลี่ยน พลังงานแสงสว่างเป็นพลังงานความมืดนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ท่า2ก็ มันจะดูไม่ได้ มันจะตายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปตี ตัวทั่ว ตีตัว Winter Soldier เหมือนเดิมแล้วกัน เพราะว่ามันจะ มีพลังเยอะหน่อยเพื่อให้ผมสอนได้ เมื่อกี้ผมก็ทดลองให้ดูนะครับว่า Mr. Negative มันสามารถ เพิ่มพลังได้ สำหรับตัว Mr. Negative ก็ ที่ผมจำได้คือ เขาให้ดูให้ Synergy นะครับ Synergy กับ Fantastic Four Mr. Fantastic นะครับ ก็ไม่ได้ Synergy คือใช้ stat ของ Mr. Fantastic นะครับ ในการทำให้ศัตรูติด debuff นะครับ อันนี้เข้าผิดอัน แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้รายละเอียดมันเยอะ มันต้องใช้เวลาในการ นี่ครับก่อน ถ้าเกิดว่า แต่ตัว แต่มันก็ แต่ Winter Soldier มันก็ไม่สามารถทำให้ Mr. Negative เสื่อมถอยได้อยู่ดี ก็คือผมจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเจอตัวอะไรที่ ทำให้เกิด debuff เสื่อมถอย ก็เอาตัว Mr. Fantastic มาด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็เปิดใช้งาน 3 อันเพื่อให้ศัตรูติด debuff 3 อัน เพราะว่า Mr. Negative จะลดความรุนแรงของ debuff เสื่อมถอย 40% ต่อ debuff ที่ศัตรูมีนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามี Mr. Fantastic แล้วทำให้เกิด debuff 3 อัน ก็คือ debuff เสื่อมถอยจะทำอะไร Mr. Negative ไม่ได้เลย แล้วทำให้ Mr. Negative heal ด้วย ถ้าเกิดว่า Awake มานะครับ โอเคครับผมก็ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกัน ผมจะใช้ท่าไม้ตาย 3 ให้ดูแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง วิธีเล่นก็เลี้ยงให้ dark ให้พลังงานความมืด มีประมาณ 6 หรือ 8 โอเค เดี๋ยวผมสอนวิธีอีกทีนึงแล้วกัน คือเลี้ยงพลังงานความมืดกับ พลังงานแสงสว่าง ให้ไม่ถึง 10 นะครับ แล้วค่อยใช้ท่า 3 แล้วค่อยใช้ท่า 2 เดี๋ยวผมจะบอกวิธี นี่ผมจะใช้ท่า 3 ให้ดูแล้วกัน ก็คือถ้ามีพลังงานแสงสว่างจะฮิว แต่ถ้าพลังงานความมืดจะทำให้ศัตรูติด damage นะครับ โดน damage นะครับ นี่ครับ ก็ ทั้งแสงสว่างทั้งความมืดก็จะหายไปเลย แล้วก็จะฮิวแต่ฮิวนิดเดียวเพราะว่าพลังงานแสงสว่างผมมีแค่2นะเมื่อกี้ ก็ต่อไปผมจะสอนวิธีการเล่นตัวนี้นะครับ ก็ โอเคอันนี้มันหมดละ ก็ผมจะบอกว่าให้เลี้ยง พลังงาน ให้ถึง8หรือ9นะครับ สำหรับพลังงานแสงสว่าง และเลี้ยงพลังงานความมืดให้ได้8หรือ9แล้วค่อยใช้ท่า2นะครับ และเลี้ยงพลังงานแสงสว่างให้ได้8หรือ9นั่นไง ตายก่อน โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม มาเล่นอีกที โอเคอันนี้ผมจะ สอนวิธีเล่น ก็เลี้ยงพลังงานแสงสว่างให้ได้8หรือ9ก่อนนะครับ ก็ทุกครั้งที่ Mr. Negative หลบ ก็จะได้พลังงานแสงสว่างมาครับ ต่อไปผมก็จะ เลี้ยงพลังงานแสงสว่างให้ได้8หรือ9นะ นี่ครับ แล้วก็ใช้ท่า2นี่ครับ จะทำให้ศัตรูติด debuff เสื่อมถอยตามจำนวน debuff ความมืดนะครับ พลังงานความมืดนะครับ ก็ตอนที่ ก่อนใช้ท่าไม้ตาย2ก็สามารถ ชาร์จตีแรงก่อนก็ได้ครับ เพื่อให้ได้ buff พิโรธมา เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูอีกทีว่า ถ้าเกิดอยากให้ damage full สุดๆ คือต้องทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือจะได้ buff พิโรธมาอันหนึ่ง อันนี้คือเมื่อกี้ผมควรจะ ชาร์จตีแรงอีกทีเพื่อให้ได้ buff พิโรธ2อันนะครับ แล้วค่อยใช้ท่าไม้ตาย2ทำให้ ตีแรงที่สุดสำหรับตัว Mr. Negative นะครับ เราก็เล่นหนีวนไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าแรงมากนะครับ ถ้าเกิดว่า เวลเยอะหน่อย คือมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวอื่น แต่ตัวนี้มันสามารถเคาน์เตอร์ตัวที่ ทำให้เกิด debuff เสื่อมถอยได้กับ node ในการลบ buff นะครับ แล้วทำให้ศัตรู เพิ่มพลัง ถ้าไม่ตายนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ อยาก ให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็บอกมาได้เลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก็ดีครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่รับชม